เสียงเอ็ดอาร์เลย
อัดยาวอัดยาวเลยน้าโต้งอย่าหยุดอย่าหยุด
เร็วเร็วเอาเอาด่วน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 มาแล้วใกล้แล้ว
ใจเย็นครับน้าโต้งใจเย็นครับ
เอิร์นวิดีโอเร็ว
เอาจะถ่ายมันถ่ายใกล้ๆเลย
นี่วันนี้ส่งโทรศัพท์มา โอ้เสีย power bank ด้วยเวน
มามาแล้ว
แบตมันจะหมดอ่ะ
อะไร
นิ่งเลย
ไปพัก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 อยู่เนี่ย
หมดเลยเหรอ
เนี่ยกดอยู่
เอาขึ้นมาเนี่ยเนี่ย
ขึ้นขึ้นยกมาเลยขึ้นแล้วเนี่ยโอ้ยมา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 หมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้น
หมดแรงแล้ว หมดแรงแล้ว
อย่าบ่นสิ
ว่าไงติ๊กเนี่ยเอาขึ้นมาเนี่ย
ขออยู่ไหน
ปล่อยไว้ปล่อยไว้
มา
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
ให้มันลอยก่อน
ใจเย็นครับน้าโต้งใจเย็น
คนคนคนละแนวเลยนะ
ตัวนั้นแบบแข็งโป๊ก
ใหญ่ ลำบาก เอาให้มันลอยขึ้นมาก่อน
โอ๊ยตายแล้วฉลองของใหม่
เอ้ย
โอ้ยคนหมดแล้ว
ดูขันเด้
โอ้โหชิโร่ชิโร่
ลอง action คันเลยเนี่ย
ฉลองของใหม่ฉลองของใหม่เนี่ยแหละเป็นลงเป็นสระอาเลยเนี่ย
ใกล้เลยเนี่ย
เว้นหน้ากระชังเนี่ย
อยู่ข้างล่างเนี่ย
ลงลงกบป่ะ
เนี่ยว่าหนูยังไม่กลับเนี่ยถ้าหนูกลับก็ไม่ได้สิเนี่ยว่า
ขึ้น
อุ้ย มันสู้สู้กดมันสู้นะ
ไม่ไม่ต้องตึงมากไม่ต้องตึงมาก
มันสู้อ่ะ
นะ นะ น้าโต้งอย่าใส่เบรกอย่าใส่เบรกเต็มนะอย่าใส่เบรกเต็มนะ
นี่แหละเนี่ยแนวนี้แหละ
ให้ออกได้ให้ออกได้
ก็คืออยู่ข้างล่างเนี่ยมัน
แนวนี้แหละ ในมันกับเราอะ
วิดีโอหรือรูป
ขึ้น
มุดน้ำ
เขาจะเก็บ
มุดอยู่ตรงเนี้ย
ต้องมุดน้ำไปเสีย
อัดอัดให้มันลอยขึ้นมาก่อน
มันลงเย้า
ลงอีกแล้วใช่ไหม
มันจังหวะมันกินขึ้นพอดี มันกิน
ไม่เป็นไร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 ปล่อยปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขาออกไปปล่อยเขาออกไปอย่าใส่อย่าใส่อย่าใส่ล็อกอย่าใส่เต็ม
รอบใหม่ไหม
ให้เขาออกไปเขาออกไป
ให้ออกเดี๋ยวมันกบอุ้มต้องอัด
ไม่ได้ไม่ได้
เอาดิ
อัดอัดมีขาดใจเย็นใจเย็น
ไปแล้ว
ล้างไว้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 ก่อนล้างไว้ก่อนล้างไว้ก่อนให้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 มันรูดไปให้มันรูดไปให้มันรูดไป
ดีแล้ว
น้ำน้ำมันช่วยด้วย
แต่ล้างไว้ล้างไว้
ตอนนี้โดนดึงฮะ
ใจเย็น
มุดตามเลย
เอาเสียงช่วยเราเสียงคมนะเข้าได้แล้วอ่ะเข้าได้ใส่เลยเข้าได้ใส่เลย
มันขึ้นน่ะที่มันขึ้นน้ำเห็นอยู่
ขึ้นเลย
ดูวงน้ำดูวงน้ำขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นดูวงน้ำรู้
สูงแล้วเป็นอย่างเงี้ย
ตัวเล็กตะขอมาแล้วใช่ไหม
โอ้ย
อ้าวเว้ย
วันนี้มาล้างตาเอาครับ
เอา เอา มาแล้ว
เนี้ยขึ้น
มาแล้ว
หาตะขอไม่เจอเหรอ
ท่านผู้ชมดูเอ๋เป็นยังไง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วขึ้นแล้ว
มาแล้ว
แดงได้ป่ะ เชือกแดงมี
มันลอยขึ้นมา
ได้ได้ได้เชือกแดงได้อยู่เชือกแดงได้อยู่
มาเนี่ยใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้ว
แต่ว่ามันต้องมันต้องเกี่ยวไว้ก่อน ใช่
ไปเบาๆฮะไซนี้คุณโต้งใจเย็น ฉลองงานใหม่ฮะไม่เบาเท่าไหร่
ไม่เบาแล้วเนี่ย
น้ำหนักนี้ไม่เบาเท่าไหร่
เอาให้เชิดเอาให้เชิดเอาให้เชิดคนเดียวให้จบ
ดูภัยน้ำดิ
ตัวนี้ใหญ่ไม่เล็กนะเนี่ย
อาจจะพอๆกับ
ระวังห่างนะ
ลงไปเลย
ระวังห่างมันนะขึ้นมามันทะบาดห่างนะเข้าขาเป็นเรื่องเลยล่ะจบเลย
อันนี้ครับ
ตายเลยล่ะ
ติ๊กลงไปช่วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
เดี๋ยวผมมุดทำให้ดู
หมดแล้ว
ยังไม่หมดแรงครับเอาให้อยู่เอาให้อยู่
ยังออกอยู่ยังยังมันมันยังไม่เข้า
ประมาณกี่
หมดแล้ว
น้ำตกนะ
ยังยังยังมันยังมันยังเดินอยู่
แล้วทำอย่างกันเหนื่อยเลยอ่ะ
ไม่เหนื่อยเลย
มีแรงเยอะขึ้นหน่อย
ทำอย่างกันเหนื่อยตกปลาแค่นี้
รอบนี้จัดให้อยู่แล้วเต็มที่
สมกับที่มาเองเนี่ย
เราละงวดเนี้ยตัวเนี้ยมีเจ็ดสิบขึ้นผมดูแล้วถ้าสี่สิบขึ้นมาแล้ว
ไม่ใช่แล้วสี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาตัวเล็กขึ้นให้ดูก่อน
เอาเริ่มแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วร้อยแล้วร้อยแล้วร้อยแล้วปุ๊บปุ๊บ
เนี่ยแล้วมาใกล้ขาด้วยนะ
ไม่มันก็เราคติผมว่าไม่มันก็เรา
หนูมาบ้างไหมเอาไหม
ไหม
พี่อุ้มไปมั่งดิ
พอกบนิ่งมาบอกพี่ให้เอา
โอ้ยถ้าไซส์ไม่ถึงสี่ห้าร้อยพี่ไม่อัดหรอกเปลืองแรง
ขึ้นเนี่ย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นขึ้นยกขึ้นเดี๋ยวผมงัดแต่อย่าขาดซะก่อนแต่ไม่ขาดแน่เพราะผมผูกแน่นลงกระถาไว้
ไอ้ยะ
โอ้โหตอนนี้มันลงมุดแล้วน่ะ
สายใหม่ คันใหม่
ขออีกเพิ่มเถอะ
ฮะ
สายสาย